โจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อม2ชนิด มีน้ำตาล 4% และ 8% จะต้องนำน้ำเชื่อมชนิดที่2มาผสม กับชนิดแรกนะครับ ได้น้ำเชื่อม 40 ลิตรที่มีน้ำตาลอยู่ 5% นะครับ ครูติมก็ลองวาดให้ดูเหมือนข้อที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็คือของผสม ใช่ไหมครับ น้ำเชื่อมกี่ลิตรลูกน้ำเชื่อม40ลิตรนะครับ เขาบอกว่ามีน้ำตาลแท้อยู่ 5% นอกนั้นเป็นน้ำหมดเลยก็อาจจะหวานนิดๆเนาะหวานนิดๆก็คือน้ำตาล เขาจะบอกว่ามีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะติดไว้ข้างฉลาก น้ำตาล 5% นะขวดนี้ เข้าใจไหมครับในแกลลอนใหญ่ๆเนี้ย พอผสมกันแล้วจะมีน้ำตาลอยู่ 5% นะครับ ก็เหมือนกับข้อเมื่อกี้ น้ำเชื่อม 40 ลิตรเนี่ยเกิดจากการผสมกันจากน้ำเชื่อม2ชนิด ที่มีน้ำตาล 4% กับ 8% โอเคนะครับ เกิดจากการผสมกัน ของ น้ำเชื่อม2ชนิดเกิดจากการผสมกันของน้ำตาล2ชนิดก็คือ น้ำตาล 4% น้ำตาล 4% เหมือนกับเหล้า 4% เมื่อกี้ กับน้ำตาลอะไรครับกับน้ำตาล 8% แล้วก็กำหนดอีกมีทั้งหมด40ลิตรเราก็กำหนดให้ชนิด 4% มี x ลิตรเนาะ กำหนดให้ชนิด 4% มี x ลิตร แสดงว่า ชนิด 8% ก็จะเหลือที่40ลบ x ลิตรเนาะ เพราะว่าอะไรเรามารวมกันแล้วมันก็จะได้40ลิตรพอดี นะครับ ได้40ลิตรพอดี ดังนั้นน้ำเชื่อมx ลิตรมีน้ำตาล 4% แสดงว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ครับนะ แสดงว่ามีน้ำตาล เท่าไหร่4ส่วน100 x ลิตร โอเคนะครับ ส่วน น้ำเชื่อมที่มีน้ำตาล 8% จำนวน40ลบ x ลิตร มีน้ำตาลนะครับ มีน้ำตาล 8% ก็คือ8ส่วน100จำนวนขวดจำนวนลิตรก็คืออะไรครับ ก็คือ40ลบ x ลิตร อันนี้คือน้ำตาลของแต่ละชนิดปริมาณน้ำตาลของแต่ละชนิด เมื่อนำปริมาณน้ำตาลของแต่ละชนิดเนี่ยมารวมกัน เราจะได้น้ำตาล 5% ใช่ไหมเอา4ชนิดเอา 4% บวกกับ 8% ไม่รู้แหละว่าจำนวนเท่าไหร่ เอามารวมกันแล้ว มันจะได้เท่ากับอะไรครับ มันจะได้เท่ากับน้ำตาลนะครับ รวมกันจะได้น้ำตาล5% ก็คือ5ส่วนร้อย ของน้ำเชื่อมทั้งหมดก็คือเอามารวมกันน้ำเชื่อมทั้งหมดมี40ขวดเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้คือสมการที่เราต้องตั้ง เนี่ยเราต้องแยกส่วนอย่างนี้ให้ได้ เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะ ดังนั้นส่วนเป็นร้อยเหมือนกันเลยตัดมันออกไปตัดมันออกไปตัดมันออกไป ดังนั้นเราก็มาตั้งสมการ ที่เราช่ำชองเรียนแล้วตอนอยู่ป.2 ดังนั้น
อืม
สมการตั้งสมการนะครับ ตั้งสมการ เราจะได้อะไรเป็น 4x บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย8แล้วก็40ลบ x เท่ากับ5คูณด้วย40อันนี้เข้าใจได้เนาะเราตัด100ออกไปแล้ว เราจะมาแก้สมการ หา ที่มี เขาถามหาอะไรถามหาชนิดที่2เขาถามหาชนิดที่ 8% เขาไม่ได้ถามหา x นะเขาถามหา40ลบ x เราแก้สมการหาค่า x ออกมาก่อนถ้างั้น เราก็ได้เป็นอะไรเป็น 4x บวกด้วย8 4 32ลบด้วย 8x คูณแจกแจงเป็น นะเราเป็น นักเรียนกรเป็นนักเรียนป.5 ที่มีคุณภาพมากมายทำเป็นอยู่แล้วแบบนี้5 4 20 0ตัวหนึ่งเป็น200จากนั้น
จะดีมากถ้าตัดคำสุดท้ายออก
อะไรนะลูก
จะดีมากถ้าตัดคำสุดท้ายออก
<laughs> โอเค ย้ายอะไรลูก ย้ายตัวเลขไปไว้ฝั่งตัวเลขตัวแปรไว้ฝั่งตัวแปรยังไงก็ได้ทั้งหมดอันนี้ก็อะไร320ลบ200ส่วนตรงนี้จาก 8x ลบ 8x ก็ยังมาเป็น 8x แล้วก็ลบ 4x เข้าใจได้เนาะ ดังนั้นตรงนี้ก็เหลืออะไรเหลือ120อันนี้ก็อะไรอันนี้ก็เหลือ 4x x เท่ากับเท่าไหร่นำไปหาร4 32 x เท่ากับ30ลิตร ใช่ไหมx คืออะไร x คือชนิดแรกใช่ไหมครับ x คือชนิดแรกนะชนิดแรกคือ 4% อันนี้คือชนิดแรกเห็นไหม ชนิดแรกส่วน8%ชนิดที่2ใช่ไหมครับ 8% คือชนิดที่2ดังนั้นชนิดที่2กี่เปอร์เซ็นต์ลูกกี่ลิตรลูก ชนิด2เท่ากับอะไรครับเท่ากับ60ลบ40ลบ x เนาะ เท่าที่40ลบ x เท่ากับอะไร40ลบ30ก็จะได้เท่ากับ10ลิตร ก็ตอบข้อที่1 พอไหวไหมครับ เริ่มเข้าใจเยอะๆยัง กลางๆ มีน้อย มีกลาง มีมาก เลือกอะไรครับ ประเมินมา
น้อยครับ
น้อยเลยครับ แยก แต่ว่าพอเขาเรียกว่าพอเข้าใจนิดนึงใช่ไหม โอเคนะ เข้าใจนิดนึงก็ยังดีเดี๋ยวไม่เข้าใจเลย สักวันหนึ่งก็ต้องทำได้ ต้องทำให้ได้แหละ KruItim ต้องสอนให้ทำให้ได้
ถ้าทำไม่ได้